ไม่ทันเลยดิ
น้ำ
โอ้แล้วเนี่ยครับ
ไอ้ น้ำ
อันนี้ของฟรีเหรอ
ผี
อ๋อ อันนี้จ่ายตังค์ไหมเนี่ย
จ่ายตังค์ด้วย
เอ้าของฟรีทำไมต้องจ่ายตังค์อ่ะ
<laughs> อ่ะเอาไป อะไรบ้าง
อร่อยมากอันนี้อะไรครับ อันนี้อะไร
ข้าวโพด
ข้าวโพดเหรอข้าวโพดอะไรอมเลยอ่ะ
แต่
อือหือ
เดี๋ยวเปลือกเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย
โคตรอร่อย
เอ๊
อันนี้อะไรครับ
ขนม
ขนมปังเหรอ
ใช่ ขนมปัง
เนื้อเยอะ ปีกไม่เยอะ
สุดยอด
ไอ้
อันนี้คืออะไรครับ
คืออะไรวะ
ทำหลายอย่างใช่ไหมจำไม่ได้
พอได้ได้อยู่นะ
ไก่ย่าง
น้ำ
ฮะ
น้ำ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
อ๋อ